สวัสดีครับผมเซลต้องนะครับ พบกันที่มิตซูออโต้ฮับปู่เจ้าสมิงพรายเหมือนเดิมนะครับผมผมเป็นที่ปรึกษาการขายที่นี่นะครับพามาชมเจ้าตัว Pajero Sport นะครับตัว Elite Edition นะครับผมอ่ะสีดำแต่งเท่นะครับ วันนี้มาดูชมว่ามันแต่งอะไรกันบ้างยังไงบ้างนะครับ วันนี้งานรีบนะครับผมมีคนมาตรวจโชว์รูมตอนบ่ายๆนะจ๊ะนี่ครับสีดำครับกระจังหน้าเป็นสีดำให้ตัว Elite นะครับมีโลโก้นะครับเป็นตัว Pajero Sport ให้นะครับผมตัวนี้เพิ่มเติมตัวเป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัวตัวนี้ฮะตัว C นะครับ แล้วก็มีตัวฝาครอบไฟตัดหมอกให้นะครับ ชุดแต่งครับ Sport Rider M นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ daylight ครับ วิ่งนำทางนะครับ นี่เลยเซ็นเซอร์รอบคันนะครับคันนี้แล้วก็คันนี้เป็น Elite จะเป็นล้อดำนะครับล้อดำจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมเท่มากเลยฮะอ่าติดซุ้มล้อสปอร์ตให้สีดำเงานะครับ ผมแล้วก็อ่าด้านข้างมีกาบข้างให้ครับผมเป็นสีดำนะครับ ผมนี่เลยดำเงาเข้ากับชุดล้อมากเลยนะครับ ตัวนี้จะต้องแถมเป็นตัวครอบกระจกข้างให้นะครับ ผมเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีอ่ากันสาดให้นะครับเมาส์มือจับก็จะเป็นตัว Kevlar ตัวนี้นะครับ นี่อันนี้ดูงานของของอ่ากาบข้างนะครับ ผมเดี๋ยวผมแค่ดูไกลๆนะครับพอดีไมค์แบตเตอรี่หมดครับผมเลยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อ่าเอามาเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่โทษทีนะครับแต่ก็ด้านหลังครับ ผมเป็นแบบนี้นะครับพร้อมซุ้มล้อสปอร์ตนะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่เลย เพิ่มเติมข้างหลังจะมีคิ้วเขาเรียกว่าอ่าครอบไฟท้ายนะครับ ผมนี่จะเป็นตัวนี้ครอบไฟท้ายนี่นี่ฮะนี่ครับครอบไฟท้ายนี่นะฮะเงาสวยไหมฮะเพิ่มเติมตัวนี้คิ้วท้ายนะครับสปอร์ตมีไฟนะเวลาเบรกนะครับ ผม แล้วก็ชุดแต่งด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ครับผมมีซุ้มล้อให้ข้างหลังสปอร์ตมากครับ ดูสวยมากครับผม นี่เลยคันนี้เป็นคันแรกของเพจนะครับ ผมเพจใช้ได้แล้ว <laughs> นะครับ ผมดูข้างนี่ปื๊ดผมพาชมภายในตัว Elite นะครับผม นี่นี่ภายในนะครับผม ตัวสตาร์ทนะครับ มีตัวอ่าเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีอ่าตัวกันลื่นไถลครับกระจกข้างปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่เลยมีตัวเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีนี่ Wi-Fi charger นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับเกียร์ ซี วี ที อ่าครับผมแปด speed แล้วก็เป็นตัวนี้ตัวอ่ากระจกข้างกระจกหลังปรับอัตโนมัตินะครับ ผมมืดต่ำนี่นี้มันบอกภายในจะเป็นสีดำกับน้ำตาลนะครับ ผมนี่ด้านหลังอ่าครับผมนี่เลยด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ นี่ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเซลล์ต้องได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สองนะครับยินดีรับใช้เต็มใจบริการนะครับ ผมอันนี้มาที่โชว์รูมนะครับ จะมีลูกค้าเข้าสู่บริการอยู่นะครับรถเยอะมากครับตอนนี้อ่าโอเคครับครับผมสนใจไหนสนใจติดต่อได้นะครับเซลล์ต้องนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สองนะครับเสียงเบาหน่อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ